สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ วันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับ ก็ในช่วงนี้ประเทศไทยโดยเฉพาะทางด้านภาคอีสานนะครับอากาศหนาวต่ำกว่า 20 องศาแล้วก็บางพื้นที่มีลมกระโชกแรงนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อน เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเราเจอทั้งฝนและก็หนาวนะครับแล้วก็ที่สำคัญ เตรียมรับมือในส่วนของพายุฤดูร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณปลายเดือนขออภัยนะปลายเดือนมีนาคมนะครับหรือว่าปลายสัปดาห์หน้าเดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะพาไปอัปเดตข้อมูลโมเดลนะครับซึ่งล่าสุดได้หลายโมเดลค่อนข้างจะตรงกันนะครับในส่วนของแนวโน้มที่จะเกิดฝนรอบต่อไป อากาศจะหนาวไปอีกวัน2วันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นก่อนที่ช่วงปลายเดือนก็จะมีพายุฤดูร้อนนะครับมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่เอาความชื้นเข้ามาแล้วก็บางทีก็มีในส่วนของลมหนาวแผ่ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูในส่วนของ โมเดลกันแล้วกันนะครับแนวโน้มในส่วนของการเกิดฝนฟ้าคะนองในชุดต่อไปปีนี้ ถือว่าโชคดีหน้าแล้งไม่แรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญหน้าร้อนไม่ร้อนมีหนาว แล้วก็หนาวค่อนข้างจะมากด้วยนะครับ แล้วก็ พายุฤดูร้อนน่าจะเยอะกว่าหลายๆปีนะครับต้องเรียกว่ามากกว่าค่าปกติเดี๋ยวดูโมเดลไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโมเดลในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง วันเสาร์ที่ 22 นะครับก็ลมที่พัดลงมายังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้บางส่วนแต่จะเริ่มขออภัยนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่เป็นลมหนาวนะครับ แต่ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับจะเริ่มถอยกลับแล้วในขณะโซนทางด้านภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง โดยเฉพาะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะครับ แล้วก็ภาคเหนือบางส่วนมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำที่สำคัญจับตาดูนะครับพอหลังจากวันที่ 23 เป็นต้นไปเนี่ย อากาศร้อนจะเริ่มกลับมาแล้วนะท่านผู้ชมวันที่ 23 เป็นต้นไป เริ่มกลับมาตรงนี้เป็นโมเดลช่วงวันที่ 23 นะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ดูโมเดลอุณหภูมิด้วยนะครับพอวันที่ 23 เนี่ย ลมที่พัดก็จะเริ่มนี่นะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มถอยละก็คืออ่อนกำลังลงแล้วก็จะมีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดกลับเข้ามาแล้วก็กลายเป็นในส่วนของ เข้ามาสู่หน้าร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ 23 24 25 26 27 นะครับ ก็จะร้อนต่อเนื่องนะครับร้อนแล้วก็สะสมความร้อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่อากาศร้อนบางพื้นที่ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับ เป็นช่วงๆนะครับในระหว่างนี้ นี่นะครับพอตรงนี้โมเดลช่วงวันที่ 23 นี่ก็คือ อากาศหนาวหรือว่ามวลอากาศเย็นเริ่มถอยร่นแล้วเดี๋ยวจับตาดูในช่วงประมาณวันที่ 28 เป็นต้นไปท่านผู้ชมจะมี ในส่วนของฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มสัญญาณมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในหน้าร้อนหลักๆนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนครับเวลามีพายุฤดูร้อนก็คือจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะกับ อากาศร้อนแต่ในขณะเดียวกันในระหว่างที่ยังไม่มีอากาศเย็นเข้ามาเนี่ยก็บางพื้นที่ก็เกิดพายุฤดูร้อนได้นะครับก็คือเนื่องจากลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมเนี่ย ทำให้มีความชื้นแล้วก็ มีลมตะวันตกพัดสอดเข้ามาเกิดแนวปะทะ มีความแปรปรวนอากาศแล้วก็เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับ โมเดลช่วงวันที่ 25 ตอนนี้ก็จะร้อนแล้วนะครับจะร้อนแล้วก็คือลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้ก็เริ่มทำงานแล้วก็พัดเอาความชื้น จากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามานะครับ แล้วก็โซนภาคตะวันออกจะเริ่มมีฝนบางพื้นที่แล้วนะครับในช่วง 25-26 เนื่องจาก ลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นี่คือเข้ามาจากทางด้านทะเลจีนใต้และอ่าวไทยที่เอาความชื้น เอาอากาศร้อนชื้นมานะครับในช่วงนี้ในขณะที่ลมหนาวถอยร่นไปแล้ว แล้วก็จะตาดูนะครับมีสัญญาณบางอย่างตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ มีสัญญาณแนวโน้มที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับวันที่ 28 อาจจะไม่เห็นชัดแต่เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะครับตรงนี้ขออนุญาตไล่โมเดลยาวๆไปนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลโมเดลจาก ECMWF นะครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปซึ่งหลักๆกรมอุตุนิยมวิทยาจะใช้อ้างอิงนะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับในช่วงค่ำของวันที่ 26 นะครับ ในขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมในส่วนด้านบนนะครับ ภาคใต้นะครับภาคใต้มีในส่วนของลมตะวันตกนะครับที่พัดเข้ามา ลมตะวันตกพัดเข้ามาฝั่งนี้มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คือถ้าลมเปลี่ยนเป็นลมฝั่งตะวันตกทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ตามจะกลายเป็นหน้าฝนนะครับปีนี้มีสัญญาณนะครับนี่นะครับพอในช่วงบ่ายวันที่ 26 เนี่ยลมตะวันออกลมตะวันตกนะครับลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้ทำให้ภาคใต้ทั้งหมดมีฝนนะครับ ตั้งแต่ทางด้านประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนกระทั่งถึง สงขลานะครับแล้วก็เน้นทางด้านโซนฝั่งที่เป็น ทางด้าน ฝั่งอันดามันนะครับฝั่งตะวันตกนะครับในขณะที่ภาคตะวันออกก็มีฝนบางพื้นที่ฝนตรงนี้เกิดจากลมตะวันตกฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นลมหน้าฝนด้วยนะครับ แล้วก็จับตาดูนะครับหลังจากนั้น ลมใต้กับลมตะวัน ออกเฉียงใต้ก็ยังทำงานต่อเนื่องนะพัดเอาความชื้นเข้ามาตรงนี้โมเดลคืนวันที่ 26 นะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้โมเดลให้เห็น 15 วันข้างหน้านะครับ 15 วันล่วงหน้า พอวันที่ 27 นะครับ นี่นะครับลมตะวันตกเริ่มที่จะมีอิทธิพลนะครับจะเห็นว่ามีลมตะวันตกเข้ามาเลยทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนเยอะเลยช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ นี่นะครับพอบ่ายถึงค่ำภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงนราธิวาสนี่ฝนเยอะเลยลมตะวันตกเฉียงใต้เอาความชื้นเข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคืนวันที่ 27 นะครับต่อเนื่องเช้าวันศุกร์ที่ 28 นะครับ พฤหัสที่ 27 ต่อเนื่องเช้าวันศุกร์ที่ 28 ลมตะวันตกนะครับมีสัญญาณลมตะวันตกเข้ามาค่อนข้างจะแรงเลยนะครับตรงนี้กลายเป็นลมหน้าฝนไปแล้วในช่วง ปลายสัปดาห์ทำให้ภาคใต้มีฝนเยอะนะครับพอช่วงวันศุกร์นะครับ จะเห็นอะไรบางอย่างท่านผู้ชมด้านบนนะครับให้ดูตรงนี้นิดนึงวันศุกร์ด้านบนจะเห็นว่ามีลมฝั่งนี้มันลงมาอีกแล้วนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝั่งนี้เป็นลมหนาวฝั่งนี้เป็นลมฝนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นลมหน้าร้อนเข้ามาปะทะกันนะครับแน่นอนครับ28ขึ้นไป ภาคใต้นี่มีฝนเยอะอยู่แล้วเนื่องจากอิทธิพลของลมฝั่งตะวันตกนี้นะครับ ในขณะที่มีลมหนาวแผ่ลงมาอีกแล้วตรงนี้จับตาดูนะครับ อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ลมหนาวตัวนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะลงมาถึงตรงไหนนะครับแล้วก็จะโดนลมตะวันตกตีกลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับพอช่วงวันที่ 29 ก็เริ่มจะมีความแปรปรวนของอากาศเกิดขึ้นนะครับ เนี่ย เริ่มมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นวันที่ 29 นี่นะครับแถวอุบลราชธานีนี่แนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็น ที่สำคัญมีคลื่นกระแสลมตะวันตกตีเข้ามาด้วยนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญสุรินทร์ บุรีรัมย์โซนนี้ ตรงนี้ช่วงเช้านะครับเช้าของวันเสาร์ที่ 29 นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับพายุฤดูร้อนในชุดนี้ เห็นสัญญาณชัดเจนก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 วันเสาร์ที่ 29 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีแนวปะทะของอากาศร้อนกับอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีกระแสคลื่นลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามา ทำให้มีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานฝั่งตะวันออกนี้ อำนาจเจริญมุกดาหารอุบลราชธานี มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของอากาศแปรปรวนสูงนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับพายุฤดูร้อนเริ่ม 29 วันเสาร์ที่ 29 เป็นต้นไปนะครับนี่นะครับ แล้วก็พอช่วงเย็นนะครับช่วงค่ำก็จะโซนอีสานตอนใต้อุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็นครราชสีมารวมทั้งโซนทางด้านตะวันออกนะครับสระแก้วปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราด เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเป็นแนวปะทะก่อนที่ แนวปะทะตรงนี้จะเริ่มถอยนะครับ ในขณะที่ลมใต้และก็ลมตะวัน ออกเฉียงใต้ก็ยังคงมีกำลังแรงอยู่นะครับดูก่อนวันอาทิตย์นะครับนี่นะครับพอเป็น วันอาทิตย์ที่30นะครับวันอาทิตย์ที่30ช่วงเช้า โซนอีสานฝั่งนี้นะครับเตรียมรับในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับพายุฤดูร้อนชุดใหญ่เลย จังหวัดมุกดาหารนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธร ตรงนี้มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์มหาสารคาม สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษ อุบลราชธานี แล้วก็ทางด้าน นครราชสีมาภาคตะวันออกนะครับสระแก้วปราจีนบุรีจันทบุรีตราดเนี่ยหนักนะครับระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ภาคกลางหลายๆพื้นที่ นี่คือในช่วงวัน อาทิตย์ที่30นะครับ ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่30เดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับ ลมหนาวมาปะทะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็ในขณะเดียวกันนี่นะครับพอช่วงสายๆ จะเห็นว่าลมที่เข้ามาตอนนี้เริ่มแปรปรวนนะครับมีลมหลายทิศทางนะแล้วลมหนาวล่นถอยนะครับ แต่ลมใต้กับลมตะวัน ออกเฉียงใต้นี่มีกำลังแรงเลยทำให้อากาศมีความแปรปรวนนะครับตรงนี้มีลมหลายทิศทางเลยตรงนี้มีโอกาสเจอพายุฤดูร้อนชุดใหญ่เลยในช่วงวัน เสาร์ที่วันอาทิตย์ที่30นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุกดาหาร นครพนมบางส่วนนะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์ ยโสธรอำนาจเจริญบางส่วนร้อยเอ็ด มหาสารคาม มาถึงขอนแก่นนะครับขอนแก่นชัยภูมิ บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็ทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกนะครับสระแก้วลงมาจนถึงจันทบุรีแล้วก็ตราด ในส่วนของโซนทางด้านภาคตะวันออกนครสวรรค์นะครับภาคกลางเหนือตอนล่างกลางตอนบน นครสวรรค์แล้วก็พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับภาคเหนือขึ้นมาถึงแพร่ลำปางลำพูนนะครับจังหวัดน่าน นี่คือในช่วง สายๆของวันอาทิตย์ที่30นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นดูนะครับจับตาดูพอ ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่30นี้ยังแช่อยู่ในโซนจุดเดิมนะครับน่าสนใจ ทางด้านมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นอุตรดิตถ์พิษณุโลก แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกทั้งหมด นี่คือในช่วง 14 นาฬิกาเดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับดูไปนะครับแล้วก็พอช่วงเย็นเลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่30ศรีสะเกษนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา สระแก้วปราจีนบุรีนครนายก ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด ฝั่งนี้ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับนนทบุรีปทุมธานี พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรี อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานีนะครับแล้วก็กำแพงเพชร จังหวัดตากขึ้นมาถึงภาคเหนือนะครับจังหวัดน่านบางส่วน แล้วก็ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยนี่คือในช่วงวันอาทิตย์นะครับช่วงค่ำวันอาทิตย์นะครับประมาณ 16 นาฬิกา แล้วก็ไปดูต่อนะครับช่วงกลางคืน ก็ยังแช่อยู่นะครับถึงค่ำของวันอาทิตย์นะครับค่ำถึงกลางคืน แล้วก็หลังจากนั้นไปดูต่อวันจันทร์ที่31นะครับท่านผู้ชมดูต่อวันจันทร์ที่31พอช่วง เช้าตรู่ของวันจันทร์ที่31นี่นะครับชุดนี้ใหญ่เลยนะครับตรงนี้เน้นภาคกลางอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับอีสานขอนแก่นมหาสารคาม นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ต่อมายังภาคกลางสระบุรีลพบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับสุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรีนะครับแล้วก็ชัยนาทขึ้นมาถึงนครสวรรค์กำแพงเพชร ส่วนด้านนี้ก็ลงมาด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ปทุมธานีกรุงเทพนนทบุรี นครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการ แล้วมาทางด้านตะวันออก นครนายกนะครับ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทบุรีตราด ส่วนภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพรฝั่งอ่าวไทย มีฝนเยอะนะครับตรงนี้วันอาทิตย์ที่31นะขออภัยนะวันจันทร์ที่31ถ้าดูจากตรงนี้รับฝนกันยาวๆเลยนะครับพายุฤดูร้อน จะเรียกว่าเปิดเมษามานี่ เจอเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ไปดูในช่วงสายๆของวันจันทร์ที่31นะครับวันสุดท้ายของเดือนมีนาคม ก็จะเห็นพอช่วงสายๆนะครับเริ่มที่จะขึ้นไปด้านบนมากขึ้น โซนฝั่งนี้อุตรดิตถ์พิษณุโลกลำพูนลำปางเชียงใหม่พะเยานะครับ แล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตร อุทัยธานีนครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโคราช แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับขอนแก่นชัยภูมิโคราชมหาสารคาม รอยต่อของ4จังหวัดนี้นะครับมีโอกาสเจอในส่วนของ ชุดใหญ่นะครับนี่คือในช่วงสายของวันจันทร์ที่31เดี๋ยวไล่ดูต่อนะครับ พอช่วงบ่ายถึงค่ำ ก็เน้นลงมาทางด้านภาคใต้มากขึ้นนะครับบ่ายถึงค่ำของวันจันทร์ที่ 31 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปดูต่อในช่วง คืนวันอังคารนะครับ วันอังคารที่1นะครับเช้าวันอังคารคืนวันจันทร์ต่อเนื่องเช้าวันอังคารเริ่ม เดือนใหม่นะครับเดือนที่ว่ากันว่าร้อนที่สุดนะครับก็คือเดือนเมษายนนะครับเดือนสงกรานต์เดือนมหาสงกรานต์ เดี๋ยวไปดูนะครับพอช่วงสายๆโซนทางด้าน ฝั่งภาคเหนือฝั่งนี้มีโอกาสเจอฝนนะครับพิษณุโลก เพชรบูรณ์ จังหวัด อุตรดิตถ์ แพร่แล้วก็น่านนะครับแล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชร อุทัยธานีนครสวรรค์ สุโขทัยนะครับบางส่วนนะครับแล้วก็ทางด้านภาคใต้ฝั่งนครศรีธรรมราชภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับยังไม่สีเข้มเท่าไหร่เดี๋ยวดูต่อนะครับ เดี๋ยวดูต่อหลังจากนั้นพอช่วงบ่ายนะครับช่วงค่ำก็เริ่มที่จะเห็นเขาลางสีชัดเจนนะครับ ช่วงค่ำของวันอังคารที่1นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดเลยจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนครราชสีมา นครสวรรค์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัย แล้วก็จังหวัดตากนะครับอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐม พระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรี แล้วก็ทางด้านสระแก้วปราจีนบุรีส่วนภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ทางด้าน เพชรบุรีลงมาจนถึง นราธิวาสนะครับนี่คือในช่วงวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่1ขอไปนะวันอังคารที่1นะครับ แล้วก็ดูต่อในช่วงหัวค่ำวันอังคารที่1นะครับเน้นมาทางด้านโซนฝั่งภาคกลาง แล้วก็ไปดูต่อวันพุธที่2นะครับ วันพุธที่2เมษายน จับตาดูนะครับด้านบนมีฝนเริ่มฝนชุดใหญ่แผ่ลงมาด้านบนนะครับ มวลอากาศเย็น ไม่รู้ช่วงนี้อากาศแปรปรวนสูงนะครับมาหลายทิศทางเลยดูในช่วงบ่ายของวันพุธนะครับจับตาดูบ่ายวันพุธที่ นี่นะครับพอช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำวันพุธที่2นะครับ ทางด้านจังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นนะครับ แล้วก็สุรินทร์นครราชสีมา บุรีรัมย์แล้วก็ภาคตะวันออกทั้งหมด ส่วนฝั่งนี้จะกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีราชบุรี ที่จะมีสีเข้มหน่อยนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม และภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ สุราษฎร์ธานีระนองภูเก็ตกระบี่ตรัง มีโอกาสเจอในส่วนของฝนนะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆจนถึงวันที่ 4 นะครับ พอคืนของวันพุธที่ 2 จะเห็นว่าด้านบนมีลมหนาวแผ่ลงมาอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ มารอบที่ 2 แล้วนะครับ มาเจอแนวปะทะตรงนี้โซนอีสานฝั่งตะวันออกนี้ มีโอกาสเจอพายุฤดูร้อนได้อีกรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รอบนี้ขึ้นไปสูงหน่อยนะครับ ตั้งแต่บึงกาฬหนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ขอนแก่น อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับ ในช่วงคืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวันพฤหัส นะครับ2ต่อเนื่อง3นะครับ เมษา นี่นะครับ พอในช่วง เช้าวันพฤหัสที่3โอ้เจอชุดใหญ่เลยนะครับ พายุฤดูร้อนอีกรอบนึงจะเห็นว่ามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ถอยร่นลงไป ตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ จังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนมนะครับ มุกดาหาร แล้วก็กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำพูเลย นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ แล้วก็ยโสธรนะครับ อีสานทั้งหมดเลย แล้วก็ภาคตะวันออกสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นี่คือในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 3 นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 3 แล้วก็หลังจากนั้นดูต่อนะครับ ดูสายๆนะครับ พอช่วงเช้านี่โมเดลยังให้แช่นะครับ พอหลังจากนั้นช่วงสายประมาณ 10 นาฬิกาเลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลงมาต่ำขึ้น ตั้งแต่นครพนม สกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่นนะครับ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับ แล้วก็โซนทางด้าน ภาคตะวันออก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา นครนายก ภาคกลางทั้งหมดเลยนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วก็ ทางด้าน พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท กาญจนบุรี อุทัยธานีนะครับ ขึ้นมาถึงภาคเหนือกำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก แล้วก็ ราชบุรี เพชรบุรีนะครับ ภาคใต้นี่คือในช่วง วันพฤหัสสายๆนะครับประมาณ 10 นาฬิกานะวันพฤหัสที่ 3 หลังจากนั้นดู โมเดลต่อนะครับ ในช่วงบ่ายของวันพฤหัสที่ 3 ก็ยังแช่ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำก็ลงมาฝั่งตะวันตกนี่มากขึ้นนะครับจังหวัดตากกาญจนบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ทางด้านอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ ดูต่อนะครับนี่คือวันพฤหัสที่3แล้วก็ หลังจากนั้นดูวันพฤหัสคืนวันพฤหัสต่อเนื่องเช้าวันศุกร์ที่4นะครับพฤหัสที่3ต่อเนื่องเช้าวันศุกร์ที่4โมเดลนี้ให้ถึงวันศุกร์ที่4นะ15วันล่วงหน้า ก็จะเห็น ในส่วนของดูช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับลมหนาวแผ่ลงมาอีกรอบนะครับช่วงนี้ถ้าดูตรงนี้ โซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ทางด้านกาญจนบุรีราชบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ เรียกว่ารับฝนกันยาวๆเลยนะครับตั้งแต่ 28-29 มีนาคมนี้เป็นต้นไป นี่ดูโมเดลนะครับจะเห็นว่าพอช่วงหัวค่ำก็ยังโซนอีสานนะครับอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ต่อมาทางด้านโซนตะวันออกทั้งหมดระยองจันทบุรีตราด แล้วก็อุ้มผางจังหวัดตากกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับสุราษฎร์ธานี นี่ก็คือยาวๆเลยนะครับรับกันยาวๆเลยรับฝนกันยาวๆต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงวันที่28เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูเดี๋ยวดูโมเดลนะครับโมเดลจาก ECMWF เมื่อกี้นี้แยกเป็นในส่วนของ ตรงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเพจอุณหภูมิโลกนะครับเดี๋ยวมาดูโมเดล ในส่วนของ ฝนนะครับภาพรวม ในช่วงวันที่22นี่ยังไม่มีอะไรนะครับพรุ่งนี้ยังไม่มีฝนฝนเริ่มลดนะครับ21ขออภัยนะเดี๋ยวดูใหม่22ยังไม่มีฝน23ก็ยังไม่มีนะครับ23นี่คือฝนยังไม่มา23แล้วก็พอช่วง24ก็ยังไม่มีฝนนะครับ25อากาศร้อนเต็มที่แล้วนะครับหน้าร้อนทำงานแล้วลมที่พัดปกคลุมเป็นลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับในขณะเดียวกันมีลมตะวันตกตีเข้ามาลมตะวันตกนี่ที่เอาฝนมาตกในโซนทางด้านภาคใต้นะครับตรงนี้โมเดลช่วงวันที่24วันที่26นะครับ วันที่27ก็ยังนั่นอยู่นะครับวันที่28นี่เริ่มมีสัญญาณนะครับในส่วนของแนวโน้มฝนนะครับแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นอากาศร้อนนะครับนี่นะครับพอวันที่29เริ่มมีอากาศเย็นลมตะวันออกเฉียงเหนือแผ่ลงมาทำให้ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้ในหลายพื้นที่นะครับวันที่29เป็นต้นไป แล้วก็ พอวันที่ 30 นะครับจะเห็นชัดเจนเลยวันที่ 30 นี่เยอะเลยนะครับตั้งแต่ทางด้าน ดูวันที่ 30 นี่จะเห็น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับตั้งแต่ตอนกลางลงมาถึงตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกทั้งหมดภาคกลางนะครับ แล้วก็ภาคใต้ตอนบน พอวันที่ 31 นี่ก็เน้นทางด้านตะวันออกภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับ พอวันที่ 1 ก็ยังคงเน้นโซนทางด้าน ภาคเหนือลงมาแล้วก็ถึงตะวันออกถึงภาคใต้นะครับ พอวันที่2เนี่ยกลับมาโซนอีสานอีกรอบหนึ่งนะครับอีสานครอบคลุมอีสานทั้งหมดเลย แล้วก็มีโซนทางด้านภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง นี่คือวันที่2พอวันที่3เมษายนนะครับพอวันที่3ก็จะ เน้นทางด้านอีสานนะครับอีสานตะวันออกแล้วก็ ภาคกลางรวมทั้งในส่วนของภาคใต้นะครับยัง คงมีฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของ วันที่4วันพฤหัสบดีที่4นะครับเน้น โซนทางด้าน ภาคตะวันออกภาคกลางและก็ภาคใต้นะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับก็เตรียมรับในส่วนของ ฝนกันยาวๆเลยนะครับในช่วงตั้งแต่ 29 เป็นต้นไปนะครับ พายุฤดูร้อนเริ่มที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่อากาศหนาว 2-3 วันนะครับมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นมากมายในช่วงหน้าร้อนปีนี้นะครับทั้งหนาวทั้งฝนแล้วก็ที่สำคัญเฝ้าระวังในส่วนของพายุฤดูร้อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ